สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะ เอส ห้าสิบ เอส สิบเจ็ด เมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ปิดพุ่งขึ้นมาช่วงท้ายตลาดนะคะ ไปที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสองศูนย์ จุดนะคะ เป็นการบวกขึ้นมากว่าเกือบเกือบสิบจุดเลยทีเดียวนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยก็มีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นใหญ่นะคะ อย่างตัวปตท.เอง แล้วก็ในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ด้วยนะคะ รวมถึงหุ้นกลุ่ม วัสดุก่อสร้างนะคะ ก็คิดว่าในช่วงนี้เองเนี่ยก็ยังมีแรงเก็งกำไรเข้ามาจากนักลงทุนภายในประเทศนะคะ แต่ว่าแรงกดดันจากนักลงทุนต่างชาติที่ขายออกมาต่อเนื่องนะคะ ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็ยังน่าจะเป็นแรง กดดันทิศทางการลงทุนต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้ามาดูในส่วนของปัจจัยภายนอกวันนี้เองเนี่ยอาจจะดู sentiment การลงทุนค่อนข้างจะอิงในทางบวกนะคะสำหรับตลาดหุ้นภูมิภาคนะคะ ก็เป็นไปตามตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะคะ โดยถ้ามองในส่วนตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยเป็นการดีดตัว พุ่งขึ้นรับหุ้นกลุ่มแบงค์นะคะที่ ได้อานิสงส์จากการ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของมาตรการนะคะของทรัมป์ที่ เปิดช่องให้กับ หุ้นกลุ่มแบงค์นะคะที่ขยับปรับตัวขึ้นมา ส่วนตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐนะคะก็ เปิดเผยออกมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกินคาดนะคะ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งสำหรับตัวเลขในเดือนมกราคมนะคะ ก็ เป็นบวกต่อตลาดหุ้น แต่ว่าถ้าไปดูในเรื่องของค่าแรงนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดในเดือนมกรานะคะ ก็ยังคงมองว่าน่าจะต้องระวังต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของความไม่แน่นอนของนโยบายจากนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ แม้ว่า ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเห็นการตอบรับในเชิงบวกของตลาดหุ้น แล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของตลาดน้ำมันก็เช่นเดียวกันนะคะ จากมาตรการคว่ำบาตรของอิหร่านนะคะ จาก ที่ เป็นตัวหนุนในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกในช่วง ท้ายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คงต้องจับตาดูในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราว่าจะตอบรับในเชิงบวกได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ประกอบกับในส่วนของการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะ ก็คิดว่าในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานเองเนี่ยถ้าบวกขึ้นต่อก็น่าจะช่วยผลักดันในส่วนของ ตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยขยับขึ้นได้เหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ตามเองเนี่ยก็ยังมีเรื่องของแรงกำไรผลประกอบการนะคะไตรมาสสี่ที่เข้ามาต่อนะคะแล้วก็ความคืบหน้าโครงการภาครัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟฟ้ารถไฟทางคู่เองเนี่ยก็อาจจะทำให้หุ้นกลุ่มรับเหมาหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ย คึกคักอยู่บ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังมองในเรื่องของความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกในเรื่องของนโยบายของทรัมป์เองหรือว่า จะเป็นในส่วนของ ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเองถ้ามิสจากที่คาดการเอาไว้ว่าจะออกมาค่อนข้างสดใสก็อาจจะกลับมาเป็นแรงกดดันได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้น เอส ห้าสิบ เอส สิบเจ็ด เองเนี่ยเราก็มองว่าวันนี้อาจจะผันผวนอิงทางฟื้นตัวต่อนะคะสั้นๆแต่ว่ามองว่ายังอยู่ในกรอบประมาณ เก้าแปดหกถึงเก้าเก้าห้า จุดก่อนนะคะกลยุทธ์การลงทุนจึงมองว่าหลังจากปิด short เดิมไปนะคะเมื่อบ่ายวันศุกร์ก็กลับมาเก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อ เอส ห้าสิบ เอส สิบเจ็ด ในกรอบ เก้าแปดหกถึงเก้าเก้าห้า นะคะทำกำไร เจ็ดถึงสิบ จุดนะคะแต่ขาดทุนห่างจุดเข้า สี่ จุดค่ะส่วน Single Stock Future นะคะ ก็ short ซี พี เอฟ เอส สิบเจ็ด ที่เปิดไว้ ยี่สิบแปดจุดสี่แปด นะคะเรายังให้ถือรอทำกำไร ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะแต่ขาดทุนเหนือ ยี่สิบเก้า บาท ส่วน Block Trade นะคะ Block Trade Corner นะคะในวันนี้เพิ่มตัว ซี พี โอ เข้ามานะคะก็แนะนำลอง ซี พี โอ เนื่องจากมองกำไรในปี ห้าเก้า จะโดดเด่นนะคะนอกจากนี้ก็แนะนำในส่วนของ บี บี แอล นะคะก็ลองเหมือนกันนะคะราคายก High และ Low เครื่องมือ เอ ซี ดี ให้สัญญาณซื้อใน Bullish Zone นะคะส่วน บี เอ็ม ก็ยังลองต่อได้นะคะลุ้นครม.ผ่านการจ้างเดินรถเตาปูนบางซื่อค่ะสวัสดีค่ะ